สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนกระดาษด่างขาวนะคะ นี่ค่ะ นางโตไวมากเลยค่ะ ตอนแรกเอามาใส่แค่กระถาง 4 นิ้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 10 นิ้วแล้วค่ะ ดูความสวยของนางนะคะ ความด่างของนางค่ะ คือสวยมาก นี่ค่ะ เห็นแล้วแบบสดชื่นค่ะ อันเนี้ยใบใหม่ที่แทงขึ้นมานะคะ คือด่างมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ สวยแบบสวยมาตั้งแต่เกิดเลย ต้นต่อไปเรามาชม ต้นต่อไปกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมด่างค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็โตไวค่ะ ใบยาว เรียว ตอนแรกเอามาแบบต้นนิดเดียว คือกระถาง 4 นิ้วเหมือนกันค่ะ แต่พอมาไม่นานนี่ค่ะ นางแตกลูกออกหลาน ดูค่ะ แทงหลอดขึ้นมาใหม่ หน่อขึ้นมาใหม่สองต้นเลยนะคะ มีต้นนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ส่วนนางเองก็แทงหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ตัวเนี้ยใบเริ่มจะแก่แล้วนะคะ สีเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว สวยงดงาม แล้วมาดูต้นต่อไปนะคะ โอกินาวาค่ะ นี่ค่ะ โอกินาวาค่ะ ลำต้นแข็งแรง นี่ค่ะ มีแทงหน่อขึ้นมาเพิ่มอีกหน่อหนึ่งนะคะ ดูความสวยความด่างของนางนะคะ ดูคือสวยมากค่ะ นี่ก็โตไวค่ะ จากกระถาง 4 นิ้วก็เปลี่ยนมาเป็น 10 นิ้วแล้วค่ะ เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนเป็นกระถาง 12 นิ้วแล้วนะคะ เพราะว่าโตไวมากเลยค่ะ หรือไม่ก็ทำใส่กระถางไซส์บิ๊กไปเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ไปเลย เพราะว่านางโตไวมาก อันนี้คือโดนฝนนะคะ วันก่อนฝนตกหนักค่ะ นี่ค่ะ ใบช้ำเลยค่ะ ใบช้ำไปนิดนึง แล้วก็โดนแมลงเล่น ไม่ได้ดูแค่วันเดียว เมื่อวานค่ะ ไม่ได้ดูแค่วันเดียวดู แมงจีนูนเจาะ หรือว่าหนอนก็ไม่รู้ค่ะ เป็นรูเลยค่ะ นี่ค่ะ ความสวยของนาง ต่อไปมาดูต้นพินนาคกันนะคะ พินนาค ตัวนี้ก็โตไวเหมือนกัน ดูใบสวยนะคะ ความหยักความโค้งของนางจะสวยมาก เสน่ห์อยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ดูนะคะข้างล่าง นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู หูช้างด่างเหลืองกันอีกนะคะ ตัวนั้นก็โตไวค่ะ ตัวนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ ต้นจะเล็กกว่าเพื่อนค่ะ แต่ว่าก็โตไวเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนกระถางให้เลยค่ะ จาก 4 นิ้วเป็น 10 นิ้วเลยค่ะ เปลี่ยนเผื่อไว้เพราะนางโตไวเหมือนกัน แต่ตอนเอามานี่คือต้นนางจะเล็กกว่าเพื่อนค่ะ เล็กเล็กมากค่ะ นี่ค่ะ เริ่มด่างๆเหลืองๆมาแล้วนะคะ สวยไหมคะ วันนี้พามาชม เดี๋ยวอีกตัวค่ะ ก็จะมีพญาจงอางค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบใหญ่มาก ตอนเอามานางทิ้งหัวไปแล้วนะคะ นึกว่าจะตายแล้ว นึกว่าจะไม่รอดแล้ว คือทิ้งหัวไปแล้วไม่เกิดแล้ว แต่พอหน้าฝนมานางแทงหน่อออกมาค่ะ แทงยอดออกมา แทงใบออกมา คือตอนนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้กระถางแบบ ไม่แน่ใจว่ากระถางเบอร์ไหน คือใหญ่มากค่ะ น่าจะเกือบแบบ 20 นิ้วมั้งคะ คือใหญ่จริงๆ ดูต้นของนางนะคะ สูงประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณเกือบ 50 เซนได้ค่ะ คือใหญ่มาก แล้วที่สำคัญนางแทงหลอดใหม่ออกมาแล้ว สวยมากค่ะ ต้นแข็งแรง เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่ากระถางไซส์นี้คือเล็กแล้ว ต้องเปลี่ยนกระถางเผื่อนางจะแตก หน่อออกมาอีกค่ะ ต้องเพิ่มขยายพื้นที่ให้นางหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็โดนลมพัดหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ใบฉีกไปนิดนึง ความสวยของนาง โหแบบลายชัดมากเลยค่ะ วันนี้ สวัสดีนะคะ